ก็สวัสดีนะครับผม LINE เรนเจอร์ to the game ก็คลิปนี้ก็ ผมได้เตรียม แต่ว่าผมจะ พวกตัวพวกนี้นะครับ ก็ผมจะผสมวัน พฤหัสนะ ก็คือคืน วันไหนอะ คืนวันพฤหัสสี่ทุ่มนะ ก็ตอนนี้มันวันอังคารอยู่ใช่ไหม วันพุธพฤหัส แต่วันพฤหัสมันจะสี่ทุ่มมันจะเป็นวันศุกร์เนาะ ก็เป็นคืนวันพฤหัสสี่ทุ่มผมก็จะมา เพราะมันตีเป็น reset วันศุกร์นะ ผสม Ranger สองเท่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ กิจกรรม อะไรนะ puzzle เหรอ อืม ก็ ประมาณนี้ครับ ผมก็สะสมใกล้นะ จุติเหลืออีกสองใช่ จุติเหลืออีกสามใช่ไหม อันนี้ผมก็เตรียมจะสลับวันไหนนะ วันพฤหัสเหมือนกันนะ ค่อยสลับแล้วก็ อัพ อัพไอ up level ทีเดียวนะ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าจุติก่อนนะครับ เอาโห ตั๋วมีสิบสองว่ะ ก็ คลิปนี้ก็จะมาลองทำดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่า จะได้เลยหรือเปล่า จุติ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าผีบินบินใช่ปะ ผมจะดูว่า stage ไหนมันเข้ากับน้องอลิสนะ ผมก็จะใช้อันนั้นเลย ถ้ามันมีนะ มีไหม เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ ลิงหรือเปล่า เอาแล้วไง ไม่มีเลยเหรอ ต้องตัวนี้แล้วล่ะ นี่ไง โอเค น้องอลิสจะได้ไม่โดน buff นะ ก็ทำไปเรื่อยครับ อีกสามใช่ไหม แล้วก็ จากนี้ก็เดี๋ยวเล่าแชร์ประสบการณ์ครับ ก็ ผมก็จะลงไปที่หัวข้อคลิปก็ เป็นประสบการณ์ที่มันจะบอกว่าเอ้ย กดน้องอลิสไม่ติดเลย ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีต่อเรื่องนี้นะครับ ก็คือ ผมให้เพื่อนยืมเงิน <laughs> คือ มันเป็นเงินที่แบบ เรา พูดยาก คือแบบ คือก่อนหน้านี้ คือเพื่อนคนนี้ก็คือเป็นเพื่อนคนหนึ่งสมัยเรียนแล้วกัน แล้วก็ เคยสนิทกันช่วงหนึ่ง คือ เหมือนก็ เขาก็เคยดีกับผมมาก แล้วก็ ไม่ใช่เหมือนเหมือนไม่เคยเหมือนก็เป็นเพื่อนวัยเรียนอะไรเงี้ย ก็เออมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย ก็ เหมือนก็เหมือนพึ่งพาได้ประมาณหนึ่งอะ แต่เขาเป็นคนขยันนะครับ ก็เหมือนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนช่วงหลังเหมือนเห็นเขา บอกผมว่า เดือดร้อนแล้วก็ยืมเขาเรียกอะไรนะ เพราะว่าเหมือนมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมา อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ผมได้รับฟังมาจากเขาก็คือเหมือนเขาไปรับสายแล้วก็เงินถูกดูดไปเหมือนแก๊งคอลเซ็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอะไรอย่างงี้ ผมก็เอ้าทำไมเขาดูเป็นโดนหลอกง่ายอะไรขนาดนั้น แต่ตอนนั้นก็ เมื่อประมาณสองเดือนหรือสามเดือนก่อนนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือ ก็คือมียืมเงินกัน ก็คือหมายถึงว่าเขาก็ยืมเงินไปพันหนึ่งแล้วก็คืนนั่นแหละ แล้วทีนี้เหมือนเดือนก่อน ผมก็เหมือนเดือดร้อนก็โอเคเฮ้ยเดี๋ยวยืมยืมกลับได้ไหมหมายถึงว่าเขาคืนผมแล้วนะ แล้วก็ผมก็เลย ขอยืมเขาไปพันหนึ่งก็โอเคก็มาใช้จ่ายอะไรก็คืนไปตามระเบียบก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ พอผ่านมาเดือนถึงเดือนที่แล้วนะในกลางเดือนน่าจะกลางเดือนพฤศจิกาครับเหมือนเขาเหมือนเดือดร้อนอะไรเงี้ยเหมือน หาตังค์ไม่ทันจ่ายค่าเช่าอะไรอย่างงี้แล้วก็ผมก็เลยว่าเออโอเคก็ ช่วยเหลือกันไปอะไรอย่างงี้เพราะเหมือนแบบพึ่งพากันไปกันมาช่วงหลังกันจะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะแต่มันเหมือนแบบ คือก็ไม่ได้คิดเลยไงว่าเขาจะไม่คืนอ่ะเพราะเราเหมือนสนิทใจกันแล้วว่าเออยังไงมันก็ต้องคืนแล้วก็ พอผ่านมาวันที่หนึ่งผมก็มีค่าใช้จ่ายจำเป็นที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออ ลอง ทักไปแล้วก็โทรไปอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาไม่อ่านแล้วก็ โทรไปไม่รับสาย แล้วก็ ผมก็ส่งผมโทรโทรตอนแรกผมโทรโทรเฟซไปก่อนแล้วเหมือนแบบ ก็ไม่ติดใช่ไหมก็ลงข้อความไปนะตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วแล้วก็ ผมก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์หาเป็นเบอร์เขาเลยแล้วก็ ไม่รับสาย ผมก็เลยตัดสินใจพิมพ์ข้อความเป็น เอส เอ็ม เอส ให้ไปหาเขาว่าเออผมก็ พูดประมาณเอ้ยพิมพ์ไปประมาณว่าคือเงินอะ คืนได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน ก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็มีเออค่าใช้จ่ายค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย ค่าไฟเดือนนี้ก็ เดือนเดือน เดือนพฤศจิกาก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทก็ราวๆพันหนึ่งอะไรเงี้ยก็ มันน่าจะ deadline วันที่สามนะแต่ว่าผมจ่ายไปแล้วล่ะค่าไฟก็พยายามหาเงินมาจ่ายค่าไฟก็มี ผ่อนรถมอไซค์อะไรเงี้ยมอไซค์นี้ผมเหลืองวดหน้าอีกงวดนึงคือผมผ่อน งวดละห้าพันตอนนี้คือมันเหมือนสองงวดสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยผมต้องจ่ายวันนี้วันที่ห้าพอดีอะไรเงี้ยก็ พยายามหามาจ่ายให้ทันอะไรเงี้ยก็อืม ก็มันเหลือแค่สองงวดแล้วนะก็จะปลดแอกแล้วก็ คือเหมือนแบบเขาก็ไม่ได้เหมือนไม่อ่านไม่สนใจอะไรเงี้ยเออกลายเป็นเหมือนว่า ผมก็แชทไปบอกเอ้ย เอส เอ็ม เอส ไปบอกเขาว่าเออคืนเงินได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ผมก็วิกฤตเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ แล้วผมก็พิมพ์ประมาณว่าเออคือผมอ่ะ ไม่ได้อยากเสียเพื่อนไงมันรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะเสียเสียเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เออรู้งี้เราใช่ไหมเรามันคือมันเหมือนเงินมันซื้อความสัมพันธ์อะมันเหมือนกลายว่าเราจ่ายเงินไปพันห้าแล้วกลายเป็นว่า เขา เลิกยุ่งกับเราอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบ ใช่เหมือนผมเสียผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเสียเพื่อนไป ตอนนี้ผมเหลือเพื่อนที่แบบ ที่แบบเป็นเพื่อนก็น่าจะแค่คนเดียวอ่ะไม่ใช่คนนี้นะคือหมายถึงว่าพอพอตัดคนนี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นเหลือมันก็จะ <laughs> พูดแบบผิดๆถูกๆก็ ก็จะเหลือเพื่อนที่สมัยม.ปลายนะครับคนหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเป็นเชฟ อยู่ที่กรุงเทพครับแต่ว่าเออก็เหมือนแบบว่างงานอะไรก็เหมือนกำลังหางานใหม่ทำอะไรเงี้ยเพิ่งออกมาอะไรเงี้ย ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงเนาะผมก็ ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ ถามว่ามันลำบากไหมมันก็ประมาณหนึ่งก็ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมัน อยู่ที่เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าเออผมจะไปไงต่อดีมันรู้สึกแบบ เออมันหลายๆอย่างนะเพราะว่าบางทีเราก็มีเรื่องที่แบบต้องรับมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ ผมก็จดไว้บนกระดานบนบอร์ดเนี่ยว่าเออผมต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเช่าก็เดือน สองพันห้าร้อย ต้องจ่ายวันที่สิบห้าอะไรเงี้ยของเดือนแล้วก็ ตอนนี้ผมยังยืมเงินพ่อกับแม่มาอยู่นะครับแบบ ยืมมาช่วงพักหลังเนี่ยผมยืมแกมาราวๆตอนนี้ก็ราวๆ ห้าพัน ได้นะ ผมก็บอกแกว่าเดี๋ยวจะหารีบหาคืน <laughs> รีบหาคืนก่อนสิ้นปีก็ คิดว่าได้แหละเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันผมก็ขายการ์ดบอล ใน Shopee อยู่นะแล้วก็ ขายพวกของเล่นอะไรนิดหน่อยแล้วก็ ถามว่าร้านตัดผมที่ผมทำอยู่เนี่ยมัน มันมันไปได้ไหมมันก็พอได้อะแต่มันก็ได้แค่ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยถ้าคำนวณดีๆมันก็ยังไปค่าเช่าไม่ได้นะร้านตัดผมผมเปิดมาได้ประมาณ เออประมาณสิบเดือนได้นะเปิดตั้งแต่มีนาอะไรเงี้ยราวๆสิบเดือนแล้วก็ ตัดหกสิบบาทอะไรเงี้ย ตัดหมายถึงว่าตัดคนวัยทำงานหกสิบตัดมัธยมสี่สิบถ้าเด็กประถมผมตัดยี่สิบนะแล้วก็ ถามว่ามันมันมีลูกค้าประจำอยู่แล้วแต่ ลูกค้าประจำก็อย่างเช่นเด็กนักเรียนก็ตัดเดือนละครั้งนี้ใช่ไหมแต่ว่า อย่างวัยทำงานคนผู้ใหญ่เนี้ย บางคนก็ตัดสองเดือนครั้งบางคนก็ตัดสามเดือนครั้งน้อยคนที่จะตัดเดือนละครั้งมันมีน้อยอะไรเงี้ย คือมันเป็นต่างจังหวัดด้วยเนาะเขาก็คงไม่ได้ซีเรียสเรื่องผมอาจจะได้อาจจะไม่เหมือนแบบพนักงานออฟฟิศหรือแบบ ที่แบบว่าต้องตัดผมแบบแทบจะทุกเดือนหรือว่าเดือนละสองครั้งนะมันมีอยู่ที่แบบเขาตัดผมสั้นๆอะไรเงี้ย ก็ตามนี้แหละครับแต่ว่าหมู่บ้านนี้มันเหมือนมีร้านตัดผมแค่ผมคนเดียวไงมันก็เลยอาจจะไม่ได้แข่งกับใครใช่ไหมแต่ว่าหมู่หมู่บ้านข้างๆอ่ะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วมันก็มีร้านตัดผมแบบเป็นสิบร้านเลยในหมู่บ้านเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นซอยร้านตัดผมอะไรเงี้ย แต่ผมก็คิดว่าเออก็ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ ค่อยๆพัฒนาไปนะผมก็คิดว่าเออผมก็อาจจะอยู่ตรงนี้อีกสักปีเศษๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยด้วยแหละอืมแต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมก็ยังน่าจะไหวอยู่แหละเพราะเหมือนผมแค่รู้สึกว่าออกมา ราวๆผมออกจากที่บ้านมาตั้งแต่ ปลายกุมภาก็ ราวๆสิบ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนได้นะก็ ช่วงนี้ผมก็ เอาตัวรอดมาได้ทุกเดือน <laughs> แต่ว่าช่วงเดือนหลังเนี่ยผมคิดว่าเออผมกลับมาเล่น LINE เรนเจอร์ ใช่ไหมผมก็เลยว่า เออจะลอง ลองทำดูหมายถึงว่าลองแบบ ถ้าเราเล่นทุกวันอ่ะเออแล้วเราจริงจังกับมันอะไรเงี้ยมันน่าจะ ดีหรือมันน่าจะเก่งอะไรเงี้ยอืมก็เลยลอง ซื้อสมาร์ทโฟนเครื่อง สี่พัน มามันก็เป็นที่มาอะไรเงี้ยก็คือแบบ <laughs> คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบ สตรีมเมอร์หรืออะไรขนาดนั้นนะแค่ว่าเออเราเล่นเกมอยู่ใช่ไหมแบบกลับมาเล่น LINE เรนเจอร์ เพราะโคเพราะโคโลโบโตเกียวรีเวนเจอร์ ก็เลยคิดว่าเออมัน ลองทำดูแล้วกันเพราะไม่งั้นเราเหมือนจะเล่นไปวันๆใช่ไหมมันไม่มีแบบอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอออย่างน้อยก็ มี ไอ ดี ขายใน Shopee อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ร้านใน Shopee ของผมนะก็เป็นอาจจะชื่อช่องเลยครับก็ชื่อ Boscub นะร้านใน Shopee ก็ ใครว่างก็ไปอุดหนุนได้นะ ไอ ดี ลง ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี LINE เรนเจอร์ นะครับก็ เป็น ไอ ดี Mail นะแต่ ไอ ดี ที่ผูกไลน์ผมยังไม่ค่อยยังไม่ปล่อยนะครับมันเป็น ไอ ดี Tokyo Revenger นะแต่ว่ามันก็ปั้นยากอยู่แหละอืม ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นหลักๆผมเล่นสี่ ไอ ดี นะก็จะขายสี่ขายสาม ไอ ดี นะแต่ ไอ ดี ไอ ดี นี้ยังไม่ขายนะเพราะว่ามันยังไม่ครบโคโลโบเนาะ ถ้าครบโคโลโบ ไอ ดี นี้ก็อาจจะขาย ก็เล่นขายไปเรื่อยๆก็ผมก็จะตีตกตัวละร้อยเหมือนเดิมครับก็ หน้าตู้สี่ตัวก็สี่ร้อยอะไรเงี้ยอืมก็คิดราคาง่ายๆเลยไม่ได้คิดยากเลยครับก็ประมาณนี้เผื่อใครขี้เกียจสุ่มอะไรอย่างงี้นะหรือว่า แต่ในกลุ่มตอนนี้ราคามันก็ยังไม่ตกเนาะผมคิดว่าราคาอาจจะตกประมาณ ปลายเดือนอะปลายเดือนของโคโลโบนั้นนะ เพราะช่วงนี้มันเขาขายแพงกันไงอืม ก็ผมก็เล่าไปเรื่อยๆแหละก็คือหมายถึงว่า เรื่องเพื่อนยืมเงินเนี่ยกลับมาเรื่องนี้ก่อน <laughs> เรื่องเพื่อนยืมเงินอ่ะคือผมคิดว่าเออมัน เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเก้าแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวจุติ ต่อไปก็ พี วี พี นะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว แคปคอน ได้สองร้อยห้าสิบขนนกเลยนะ เอามา หา เอามาหาเรนเจอร์เพื่อที่จะตีบวกต่อไป ก็เรื่องเพื่อนยืมเงินก็ใครที่เข้ามารับฟังเรื่องประสบการณ์พวกนี้ก็ ผมคิดว่าก็นะ มัน ผมว่าเราอย่าให้แบบเพื่อนยืมเงินเลยดีกว่ามันเสียเพื่อนนะ ในมุมมองผมนะมันแบบณณตอนนี้นะคือในอนาคตผมอาจจะมีเพื่อนที่แบบสนิทใจอย่างเพื่อนปัจจุบันอะคือมันยืมผมแค่ร้อยสองร้อยแบบเติมน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็อีกวันมันก็คืนอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมผมโอเคผม get feel อยู่เหมือนแบบว่าเออช่วยเหลือเดือดร้อนกันก็นิดหน่อย แต่นี้เหมือนแบบ <laughs> ยืมหลักพันพันห้าอะไรเงี้ยแบบ อืมมันก็เลยแบบผมก็เลยรู้สึกแบบมันผมไม่เชิงเสียดายเงินนะผมแค่รู้สึกว่า มันไม่อยากเสียดายมันไม่อยากเสียเสียเสียเพื่อนอ่ะอืมก็เพื่อนยิ่งน้อยๆอยู่นะมันแบบ <laughs> เออสู้ได้หรือเปล่านะอืม สู้ไม่น่าไหวนะ สู้ไม่ไหวไม่เป็นไรเพราะผมยังไม่ได้ตีบวกไอ้บานินเลยนะ ก็เออเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมก็รับฟังรับฟังประสบการณ์ก็ แชร์ประสบการณ์เรื่องที่ผมเผชิญอยู่นะก็ เออก็เอาเป็นว่าแบบเหมือนเราแบบ มันนะผมก็เคยดูคลิปอยู่นะที่แบบเออเขาโทรมายืมเงินยืมเงินกันแล้วมีวิธีการปฏิเสธอะไร <laughs> ก็บอกว่าไม่อยากเสียเพื่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ได้สอง ได้สองชิ้นส่วนติดเลยถือว่าโอเคอยู่ ผมยังไม่ได้ตีบานินอ่ะเพิ่มไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เพิ่มเวลนะผมรอเพิ่มเวลวันศุกร์ <laughs> คืนวันพฤหัสอะรอนานไหมวะ ก็อีกวันสองวันเองนะเอออีกสองวันเอง กดผิดกดผิดกับกดปิดคลิปละ น่าจะทันอยู่นะก็ ช่วงนี้ก็เออเดี๋ยวผมพยายามศึกษา เกี่ยวกับพวกเออแอป CapCut นะครับว่าเออจะตัดตัดต่อวิดีโอไงอะไรเงี้ยอาจจะให้มันสั้นขึ้นอะไรเงี้ยผมอาจจะอัดจริงประมาณสักครึ่งชั่วโมงแต่ว่าตัดให้เหลือสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ย แต่หลักก็บ่นไปแหละครับก็ว่าเออชีวิตก็แบบ ไม่คิดว่าจะมาอยู่จุดนี้นะ อยากเป็น คนธรรมดา <laughs> ลำบากหน่อย มันผมแค่รู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้มัน นะ พูดยาก <laughs> ก็ใช้ชีวิตกันไปครับก็ แต่ผมว่าส่วนใหญ่เด็กๆเข้ามาดูมากกว่า LINE เรนเจอร์ นะ <laughs> ก็เด็กๆหรือว่าเด็กๆใช่ไหม <laughs> อาจจะเวทวัยมัธยมหรือว่าวัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมมันก็นานแล้วไงแต่คนอาจจะเพิ่งเล่นอาจจะมีมาอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย สู้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะนานไปเดี๋ยวกดยอมดีไหม ไปยอมยอมดีกว่ายอมเขาดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยพังงาดวันศุกร์ไงเฮ้ยไปกดไปกดนั้นเฉย เดี๋ยวผมจะพังงาดวันศุกร์ บอกได้เลย อันนี้ยอมยอมไปก่อนนะเฮ้ย ทำไมเขาตีช้าจังอะ ถามว่าผมรู้สึกยังไงกับโคโลโบนี้มันก็ยังไม่อินนะ แต่ถามว่าตัวมันก็น่ารักดีอะตามในอนิเมะอะไรนะ อาจจะเป็นอนิเมะ The Movie นะเท่าที่ผมดูนะ ไม่งั้นก็เป็นภาคสองนะครับ โอ้หวานมากตัวนี้ไอดีนี้เอ้ คู่ต่อสู้คนนี้ ก็ไม่อินนะ แต่มันก็น่ารักดีอะแต่มันก็ไม่อินนะ เราอาจจะไม่เหมาะกับแนวนี้ แต่บางคนก็ชอบแนวผู้ยงผู้หญิงนะที่ผมเข้าไปดูนะ ช่องยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะ ผมก็เลยแบบโอเคก็ไม่ว่ากันชอบใครชอบมันนะ เราก็ ทำนั้นแหละ อย่างว่าแหละ เราไม่ได้อวยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ แต่ถามว่ามันสวยมันก็สวยอยู่นะ อืม เออเออโอ้ คุยใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมว่าคืนนี้อาจจะเป็นไปได้นะคืนนี้ เดี๋ยวรอ reset ก่อนส่วน ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงสะสมนะ ผมก็จะกด Ranger ธรรมดานะครับ ก็ตรงนี้ผมยังผมเอาไว้หลังสุดเลย เพราะว่ามันหายากตัวเนี้ย นี่นะครับ มันจะเป็น stage ที่แบบว่า หายาก โอ้โห จอดำเลย นี่นะครับ ก็สามเอ็ดถึงสามห้านะ เพราะมันมีลีโอนาร์ดทั้งสองตัวนะ มันส่วนใหญ่จะได้ลีโอนาร์ดผมก็เลยข้ามไป ผมก็เลยไปเอาตัวนี้ ตัวนี้ผมได้แล้วล่ะ ตัวนี้ผมเตรียม ก็คือผมจะไป stage ที่ stage ที่สามร้อยเก้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะมันจะมีอีกตัวหนึ่งโคบี้ผู้น่ารักกับ กับ กับใครอะกับใคร กับใคร กับใคร กับนี่นะ โคดี้หมวกดำนะครับ จะอยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ มันเพียงพอแล้วที่จะทำ max แต่ว่ามันต้องผสมในคืนวันศุกร์ เอ้ย ในคืนวันพฤหัสนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะ ส่วนตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มา ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มานะ ตัวนี้จะมากับตัวนี้นะครับ ก็ ลองเช็คเช็คกันไปนะ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้มากับ กับใครนะ กับตัวนี้นะครับ มันอยู่ stage เดียวกันนะ ต่อไปผมก็จะเช็คตรงนี้นะครับ ก็ เช็คที่ด่านสองสี่สี่ถึงสองห้าสองใช่ไหม ก็มาตรงนี้เลย สองห้าสี่ถึงสองห้าสอง นี่ครับ เราวัน วันหนึ่งก็ได้ประมาณสิบเพชร สิบเพชรนี่แหละ เพราะได้สองตัวนะ สองสี่สี่ สองห้าสอง อืม ก็จะเป็นสองตัวนี้นะ ก็เป็นเขียวๆป่ะ ผมไปดูตัวเขียวๆก่อนว่าผมทำหรือยัง ผมจะต้องนับเลยว่าตัวไหนที่ทำแล้วไม่ทำผมต้องคำนวณพอดีเป๊ะ เพราะขนนกเราน้อยนะครับ ขนนกน้อยจำเป็นต้องนับตัวนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ พลังนะ พลังกับว่องไว โอเค ก็ ผมลองดูนะ เผื่อจะมีอยู่นะ พลังใช่ไหม นี่นะครับก็อันนี้ยังไม่บวกอะไรเลยนะ คือผมต้องหาไอ้ตัวเนี้ยอีกสี่ตัว ผมจะต้องนับเลยว่าถ้าได้สี่ก็คือหยุดแต่ว่า มันต้อง มันต้องจะมีตัวนี้ด้วยอีกสี่ตัวนะ ใช่ไหมแทงโก้โอเค ก็อย่างละสี่นะครับ ถ้าอีกเอ้ยอันนี้สามดิใช่ครับ ตัวนี้สามนะ ตัวนี้สามเขียวสี่นะครับ ก็ผมจะนึกไปไปประมาณนี้ ผมจะนึกเอา ผมก็จะคำนวณ stage นะครับ ดูว่า หมายถึงวิเคราะห์นะ ไม่ใช่คำนวณดิ อย่างอันนี้นะครับสองห้าศูนย์ผมไม่แนะนำนะ เพราะมันมีลีโอนาร์ดที่เป็นเพิ่มเลเวลนะครับ ผมก็จะมาที่สองสี่เก้าก็พอนะครับ มันจะมีลีโอนาร์ดแค่ตัวเดียวนะ ก็ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ผมก็วันนี้ก็คงลุยแค่ stage นี้จนกว่ามันจะครบนะ วันนี้เราก็ได้สิบเพชรแน่นอนละ ก็ไปรอขนนก reset อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ครับเฉลี่ยวันละสิบเพชรแล้วก็ต้อง เล่น พี วี พี ให้ได้เพชรเยอะๆนะครับ เพราะมันจะ reset วันเสาร์อย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าให้เพื่อนยืมเงิน เดี๋ยวมันจะเสียเพื่อนไง